มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ได้จัดงานวไลยอลงกรณ์มหาวิทยาลัยแห่งความสมดุลและยั่งยืน ประจำปี 2568 และการจัดแสดงผลงานด้านการพัฒนาท้องถิ่น โดยมีนายสมคิด จันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานกล่าวงานในครั้งนี้ สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ เป็นมหาวิทยาลัยที่มีวิสัยทัศน์และพันธกิจที่มีจุดเน้นในการเป็นมหาวิทยาลัยเชิงพื้นที่ ส่งเสริมเศรษฐกิจและสังคมฐานราก สร้างเมืองและชุมชนท้องถิ่นให้เกิดการพัฒนาอย่างสมดุลและยั่งยืน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงมอบพระราโชบายแก่มหาวิทยาลัย เพื่อช่วยยกระดับการศึกษาและการพัฒนาท้องถิ่น ภายใต้โครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยจึงได้รวบรวมผลงานดำเนินงานของอาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา จัดแสดงแก่ผู้มีส่วนได้เสียทุกภาคส่วน ผ่านกิจกรรม วไลยอลงกรณ์ มหาวิทยาลัยแห่งความสมดุลและยั่งยืน ประจำปี 2567 ภายในงานประกอบไปด้วยกิจกรรม การนำเสนอผลงานของมหาวิทยาลัย และการพัฒนามหาวิทยาลัย นอกจากนี้ยังมีพิธีมอบรางวัล VRU Outstanding Award 2025 พิธีมอบโล่รางวัลนักวิจัยดีเด่น ประจำปี 2567 การแสดงมินิคอนเสิร์ต VRU Y Symphony การนำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรมสู่การพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืน การจัดงาน VRU Open House 2025 สู่อนาคตที่ยั่งยืน เวทีเสวนา เรื่องการเลือกเรียนคณะไหนที่มีงานรองรับมากกว่ากัน การแข่งขัน e-sport ในสัปดาห์วิทยาศาสตร์ การนำเสนอผลงานนักศึกษาวิศวกรรมสังคม กิจกรรมการประกวด Cover Dance ระดับมัธยมศึกษา พร้อมทั้งยังรับชมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำ และการออกร้านมากกว่า 100 ร้าน ภายในงานได้มีนักเรียน นักศึกษา และผู้สนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 ถึง 31 กรกฎาคม 2567 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ จังหวัดปทุมธานี
ก็สำหรับงาน VRU Showcase Sustainability ในครั้งนี้นะครับ เราจัดขึ้นมีวัตถุประสงค์ที่
คนต่อไปนะครับนายภานุพงศ์โคลังกา
เราต้องการจะนำเสนอในการทำงานของมหาวิทยาลัย ภายใต้วิสัยทัศน์การเป็นมหาวิทยาลัยแห่งความยั่งยืนการทำงานเพื่อชุมชน
สุดหล่อของเรานะครับผมและสุดท้ายนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับนายวรเมธโรจนะ
โดยผ่านโครงการต่างๆ
หัสดินขอเสียงปรบมืออีกครั้ง
ที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมในการ ยกระดับการพัฒนาชุมชนทั้งในรูปแบบของการยกระดับเศรษฐกิจฐานรากการเข้าไปดำเนินการในการยกระดับของรัฐวิสาหกิจชุมชน
นะครับอันนี้คือชมหน้าของผู้ร่วมเสวนาของเราในวันนี้นะครับและในโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปัณพัฒน์สกลภักดีนะครับรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ
ผ่านโครงการ OTOP เรามีส่วนในเรื่องการสร้างศูนย์การเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชา
มหาวิทยาลัยราชภัฏวชิราลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
นะครับหรือว่าศูนย์การเรียนรู้ที่เป็นความร่วมมือเกี่ยวกับเรื่องของข้าว
ขึ้นมอบของที่ระลึกแก่ผู้ร่วมเสวนาทุกท่านครับ
นะครับนอกจากนี้เรายังมีโครงการที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม
เรียนเชิญครับ
การไปรื้อฟื้นประเพณีมอญนะครับแล้วก็โครงการในเรื่องของการไปรื้อฟื้นตลาด
นะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับผม
เก่า100 ปีคลอง 12 6 วา
เริ่มจากทีมที่หนึ่งเลยนะครับทีมที่หนึ่งนะครับ
แล้วก็ยังมีการส่งเสริมในเรื่องของการยกระดับการศึกษา
การเสวนาโครงการวิชาการครูรักถิ่นครับผม
ร่วมมือกับ โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนขนาดเล็ก
นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฐาปนาตั้งเจริญนะครับคณบดีคณะครุศาสตร์นะครับผู้เป็น
โรงเรียนตชด ที่เราได้เข้าไปช่วยในเรื่องของการพัฒนาการศึกษาผ่านนวัตกรรมต่างๆให้กับโรงเรียนในชุมชนทั้งที่จังหวัดปทุมธานีและจังหวัดสระแก้วนะครับ
แม่งานหลักของโครงการครูรักถิ่นของเรานะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
แล้วก็จากพันธกิจหลักของมหาวิทยาลัยเองค่ะ ในการดึงชุมชนมาเป็นพลังในการมีส่วนร่วมเนี่ยค่ะ
อาจารย์ดรพงษ์รัตน์มูลโพนะครับผู้ช่วยคณบดีคณะครุศาสตร์ครับผม
ภาพรวมความสำเร็จที่เคยมา ทิศทางเป็นยังไงบ้าง
ก็หลังจากที่เราดำเนินโครงการในเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่นมาโดยตลอดนะครับ ภาพรวมก็มีทิศทางที่ดีขึ้น
ท่านต่อไปนะครับนายมนัสพลาเกต
ในเรื่องของการยกระดับเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยเราสามารถที่จะ
นี่คือตัวแทนของนักศึกษาที่
สร้างรายได้ นะครับให้กับชุมชนที่เข้ามาเป็นเครือข่ายความร่วมมือได้
อยู่ภายใต้โครงการครูรักถิ่นของเรานะครับ
เพิ่มขึ้นจากเดิม10%นะครับแล้วยังมีค่า GVH นะครับที่สูงขึ้นอีก 10% นอกจากนี้เนี่ย
หน้าตาสดใสสวยหล่อกันทุกคนนะครับ และท่านสุดท้ายนะครับนางสาวสุจินธิดา
สิ่งที่แสดงให้เห็นคือเครือข่ายความร่วมมือที่มีเข้ามาร่วมมือกับเราเพิ่มขึ้นมากทุกปีนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ
หานพัฒน์ครับผม
บางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถวัดเป็นตัวเงินได้แต่มันคือการพัฒนาที่สำคัญต่อประเทศชาติต่อสังคมในอนาคตอย่างเช่นเราพัฒนาเราเข้าไปมีส่วนร่วมในการยกระดับการศึกษาให้กับโรงเรียนต่างๆ
นี่ก็คือโฉมหน้าของผู้ร่วมเสวนาวิชาการโครงการครูรักถิ่นของเรานะครับ และ ส่วนที่สองนะครับการเสวนาโครงการวิชาการ วิศวกรสังคมนะครับนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอัจจิมามั่นคงครับผม
สร้างความเสมอภาคและโอกาสทางการศึกษาให้กับคนในสังคมของเรา ไม่ว่าโรงเรียนที่จะยากจนหรือโรงเรียนใหญ่ในเมือง
น่ารักเลยนะครับ
จะได้มีการศึกษาที่มีคุณภาพที่ดีไม่แตกต่างกันครับ
น่ารักสดใสนะครับท่านต่อไปนะครับนายชวลักษณ์เสียหลังครับผม
และในอนาคตเนี่ยค่ะทางตัวมหาวิทยาลัยเองค่ะจะมีโครงการอะไรในการพัฒนาพื้นที่ชุมชนบ้างอะคะ
ไม่ได้ยิน
จะทำอะไรต่อไปโครงการ
ในอนาคต
อ๋อ
ต่อไป
นายชวลักษณ์
ในการ
อนาคต
นะครับก็เป็น
พัฒนา
ครับ
อดีตประธานสภา
ชุมชน
ต่อชุมชน
นักศึกษา
ในอนาคตของเรานะครับนอกจากเรามองเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการศึกษา
เรานะครับ ถัดมานะครับรูปหล่อเข้มเลยนะครับ
ในอนาคตเราจะยิ่งมุ่งเน้นเข้าไปมากมีส่วนเพิ่มมากขึ้นทั้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
และท่านต่อไปนะครับนายภานุพงศ์โคลังกา
จะมีโครงการที่เข้าไปมีส่วนในเรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมให้กับชุมชน และอีกสิ่งหนึ่งครับคือเรื่องของการยกระดับด้านของดิจิทัลด้านของเทคโนโลยี
นี่เสียงเชียร์ด้วยนะครับ
AI ให้ชุมชนและสังคมเนี่ย
และ
ได้เข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ได้เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีต่างๆ
นายวรเมธโรจนะหัสดี
เหล่านี้ในการที่จะดำรงชีวิตในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิด พวกมิจฉาชีพต่างๆ ในอนาคตต่อไปครับ
คือจริงๆแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านอีกครั้ง
มองในส่วนของความเป็น sustainable กับคนรุ่นใหม่ยังไงบ้างคะคนรุ่นใหม่มีความเข้าใจในความเป็น sustainable ที่ประเทศไทยเรากำลังเดินหน้าอยู่ยังไงบ้าง
เชิญครับ
คนรุ่นใหม่
ก็ ในส่วนของคนรุ่นใหม่นะครับในเรื่องของ sustainability นะครับก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า
นะครับนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้เข้าร่วมเสวนาทั้งสองโครงการของเราในวันนี้ครับการเสวนาโครงการครูรักถิ่นและก็การเสวนาโครงการวิศวกรสังคม
สิ่งที่เรากำลังดำเนินการเนี่ยใน sustainable เนี่ย เราจะเข้าไปมีส่วนสำคัญในเรื่องของ การสร้างความเท่าเทียม ความเสมอภาคระหว่างหญิงชาย ความเสมอภาคแห่งโอกาส ทุกคนจะต้องได้โอกาสทางการศึกษาที่ดี โดยผ่านรูปแบบทั้งรูปแบบปกติ หรือรูปแบบออนไลน์นะครับ เพื่อยกระดับให้ทุกคนเนี่ยมี
ครับกราบขอบพระคุณท่าน
ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของ
รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับและ
ความยากจน
ในระหว่างนี้นะครับขอให้ผู้ร่วมเสวนาวิชาการช่วงที่ 2 โครงการวิศวกรสังคมนะครับพักผ่อนได้ตามอัธยาศัยนะครับแล้วก็ในส่วนของโครงการ
ให้โอกาสของคนรุ่นใหม่ได้มีงานทำได้มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตที่ดีต่อไปในอนาคต และสิ่งที่สำคัญครับ SDG จะช่วยให้สิ่งแวดล้อมของโลกนี้ดีขึ้น
ช่วงที่1นะครับก็ขอให้
ซึ่ง คนรุ่นใหม่
รออยู่ตรงนี้สักครู่นะครับ
จะได้รับประโยชน์จากการที่เราช่วยกันอนุรักษ์ส่งเสริม แล้วก็แก้ไขปัญหาในวันนี้ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมมองว่าคนรุ่นใหม่เข้าใจ และคนรุ่นใหม่จะเป็นกำลังสำคัญในการที่เราจะก้าวต่อไปร่วมกัน
วันนี้เราก็มีผู้เข้าร่วมเสวนาอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับแล้วก็มีน้องๆนักศึกษานะครับที่คอยให้กำลังใจและร่วมรับฟังวิชาเป็นประโยชน์ในวันนี้อย่างมากมาย
ทั้งกับ มหาวิทยาลัยกับชุมชนและคนในสังคม ซึ่ง คนรุ่นใหม่เขา จะคือผู้ที่ได้รับประโยชน์โดยตรงจากการพัฒนาของ
ครับ
มหาวิทยาลัยในเรื่องของ SDG ครับ
นะครับ
นับว่ามหาวิทยาลัยก็เป็นศูนย์กลาง
เวทีน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับในลำดับต่อไป
เลยใช่ไหมคะของ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับขอนำแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
จังหวัดปทุมธานีด้วยที่แบบว่าจะส่งเสริมในด้าน
ใช่ครับ
นะครับเข้าสู่การ
นี้อยาก
อ่ะ
ให้ทิ้งท้ายแล้วก็ฝากใครที่
เสวนาช่วงที่ 1 การ
เราเป็นศูนย์กลาง
ครับ
เสวนา
สนใจมา
จังหวัด
โครงการครูรัก
ร่วม
ครับ
ถิ่นนำทีมโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.
มหาวิทยาลัยของเรานะครับเรามีไว้วิสัยทัศน์ที่เราจะเป็นมหาวิทยาลัยแห่งความ
ฐาปนาเจริญคณบดีคณะครุศาสตร์และมีอาจารย์ปรีชาวิริยากุลเป็นผู้ดำเนินรายการขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ยั่งยืน เราจะเป็นมหาวิทยาลัยที่หัวใจของเราคือชุมชนสังคม เราเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนา บทบาทต่างๆ ให้กับชุมชนและสังคม และสิ่งที่สำคัญที่สุดในทุกบทบาทของเราไม่ว่าการจัดการศึกษา การวิจัย การบริการวิชาการ การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เราเอาโจทย์ของชุมชนสังคม เอาความต้องการและสภาพปัญหาเป็นตัวตั้ง แล้วเราเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาความร่วมมือกับทุกส่วนงานทั้งภาครัฐ
เรียนท่านผู้บริหารคณาจารย์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะดิฉันอาจารย์มนตาวิริยากุลค่ะจากคณะครุศาสตร์นะคะ
ภาคเอกชนภาคประชาชน ในการที่จะรื้อฟื้นส่งเสริมพัฒนาและต่อยอด
วันนี้นะคะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่การ
ให้ สังคมของเราดียิ่งขึ้นต่อไปครับ
ทิ้ง
เสวนาเกี่ยวกับการดำเนินงานของโครงการครูรักถิ่นนะคะ
ทิ้งท้ายช่องทางใน อาจจะมีน้องๆสนใจมาร่วม
ก็
ในมหาวิทยาลัยหรือ
ในลำดับแรกนะคะขอ
ครับ
อาจจะมีคนที่สนใจ
แนะนำผู้ร่วมเสวนาอีก
ร่วม
ครับ
ครั้งหนึ่งนะคะ
กิจกรรม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.
ก็ ถ้าทุกท่านสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ผ่านทาง
ฐาปนาจ้อยเจริญคณบดีคณะครุศาสตร์ค่ะ
Facebook นะครับ
ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งค่ะโอ้โห FC นะคะกรี๊ดลั่นเลยนะคะ
เว็บไซต์ของทางมหาวิทยาลัย เรามี ผู้ที่คอยติดต่อให้เราได้ตลอดเวลานะครับ
อาคณิตศาสตร์ใครกรี๊ดลั่นเดี๋ยวไปเอที่วิชานะคะ
ทั้ง แดชบอร์ดแล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่ของเราที่พร้อมจะ
โอ้โหดีจังเลยดีจังเลยนะคะ
ให้บริการนะครับ
ท่านต่อไปค่ะอาจารย์ดร.
นอกจากเว็บ นอกจาก Facebook เว็บไซต์แล้วก็จะมีในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ต่างๆนะครับแล้วก็
วิรัตอินโทนะคะ Project Manager ครูรักถิ่นนะคะ แล้วก็ท่านต่อไปนะคะนางสาวสุธีธิดาหานพิพัฒน์นะคะนักศึกษาโครงการคุณครูรักถิ่นนะคะและสุดท้ายนะคะ
สิ่งที่อยากให้ทุกท่าน มากที่สุดก็คืออยากให้ลองเข้ามาสัมผัสมหาวิทยาลัยของเราครับ มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีหลาย ๆสิ่งที่เป็นที่ต้องการของทุกท่านได้ครับ
นายมนัสพลาเกตนะคะ นักศึกษาครูรักถิ่นเช่นกันค่ะ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับครับ
หลายคนอาจจะสงสัยแล้วล่ะค่ะว่าครูรักถิ่นคืออะไร
โอ้ลืมเอาตัวนี้เข้าด้วย